มีแต่คนที่มาด้วย
ปักเหี้ยดำ ฟึก เหี้ย เออ
เออ ฮ่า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 มา ฮีนีฮีหูดัก
กำลังดูเขาตีกันนะฮะ
ง่ายๆรายการ
หญิง หญิงตีกัน หญิงตีกัน นี่หญิงตีกันสังโตเนี่ย ต่อยกันยังไม่เลิกนะฮะเออีเออี
สมศรีกับนาย
กล้องสั่นนิดหน่อย
นายสม ศรีและนายสมเออนายสมศักดิ์และนายสมศรีด้วย นาย
อืม
อาริรุริ นั่นมีกุชั่น
ดูอันนี้หน่อย
สิ สังเกต ที่ตาฉัน ดูสิ
ตากุเลข้างหนึ่ง
เปิดเสียงหน่อยไม่ได้ยินเลย
สวัสดี
สวัสดีครับ
มึงดูคลิปกูทำแม่งอะไร
ฉันจะเปิดไอ้คลิปนั่นให้ดู
จะไม่
จำได้ไหมอามีกุชาวม มันจะขอเชิญยินยอ
เอาคลิปหน้าไหนหายแล้วเหรอ
ดีปะดีปะดีปีบไม่ได้หาย
ปีปดีปีดีปี
นี่ไงคลิป
ปบ ใช่เหรอ
บ้านมึงจ๋ามันเป็นลูกเสือว้ย
ยังมีกุชาของราดูราโรปิงนะ ต่อไปสายงว่าไอได้เต็มมังกังมาเลยมาสิละ
อันนี้ก็คือ ตัวดีมอันบ่แม่นตัวอันตัวเทเทเอาว่า
อะไรอารมณ์
คนดีสำหรับผู้เขียน โอเคปิดคลิป